Ford Ranger สี่ ประตูเกียร์ Auto เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นสบายๆเพียงเดือนละ หกพัน วันละ สองร้อย ใครกำลังตามหากระบะสี่ประตูเกียร์ Auto ยกสูงอยู่แต่ว่างบไม่เยอะบอกเลยคันนี้คุ้มมากๆนะฮะกับคันนี้เลยปี สองพันสิบสาม Ford Ranger สี่ ประตูยกสูง สองจุดสอง XLT Highlander ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะฮะคันนี้เป็นปีผลิต สองพันสิบสาม แท้นะฮะรถบ้านสองมือรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเลขไมล์แสนสองกับรถ สิบสอง ปีต้องถือว่าไมล์น้อยมากถ้าเทียบกับอายุตกปีละหมื่นโลเท่านั้นเองนะฮะออกห้างป้ายแดงราคาตอนนั้น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ก็ตามอายุนะฮะ สิบสอง ปีเพราะฉะนั้นเรื่องของการผ่านการเก็บสีเนี่ยมันมีแน่นอนนะครับแต่ชนหนักเนี่ยไม่มีแน่ๆวันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยฮะนี่คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมมาให้เรามาแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันฮะว่าสวยขนาดไหนมากก็จะได้กระจังหน้าโครเมียมสองชั้นใหญ่ๆด้านบนเป็นโครเมียมนี่มีสลักอักษร Ranger เท่ๆเลย ไฟหน้าเป็นโคม multi-reflector นะแต่สวยมากใสปิ๊งเลยมีไฟตัดหมอกให้ในตัวเรียบร้อยนะฮะไฟหน้าสองฝั่งนี่ใสปิ๊งเลยนี่มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะฮะอ่ะสีสันฮะมาด้วยสีเทาเมทัลลิกเท่ๆ ออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายใช้ได้ นะสีสันผ่านการเก็บสีมาแล้วจากเจ้าของเดิมนะก็ตามอายุ สิบสอง ปีวันนี้ฝาโปร่งสีสันเรียบร้อยเลยดูแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว เคาะไปยังบางๆกันชนเช่นกันฮะสีสันเรียบร้อยเลยเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นท่อนหัวไม่ต้องไปยุ่งอะไรริ้วรอยนิดหน่อยปล่อยมันตามธรรมชาติได้เล็กๆน้อยๆช่างมันอ้าวมุดกันหน่อยฮะช่วงล่างด้านหน้านะยังสวยมากไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแถบขวาสีสันสวยเช่นกันนะครับเจ้าของเดิมถือว่าดูแลรถดีมากสีสันเรียบร้อยเลยดูแล้วแถบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเช่นกันนะครับสวยเนียนกริบเลยนะสีสันสวยมากโอ้เคาะไปยังบางด้วยนะฮะ โอ้สวยมากมือจับโครเมียมนะฮะเจ้าของเดิมแถมเบ้ารองกันรอยด้วยแล้วก็ฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมแถมมาแล้วบันไดสเปคเดิมโรงงานจะเป็นแบบนี้เท่ดี กระจกข้างเป็นโครเมียมเรียบร้อยนะพร้อมไฟเลี้ยวหลังคาด้านบนสีสันก็ ไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะสีสันนี่มาแบบเดิมๆเลยมีขี้นกบ้างเบาๆเล็กๆน้อยๆแต่ดูแล้วไม่ใช่ปัญหานะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครปีนอยู่แล้วก็โอเคประมาณนี้ปล่อยเดิมๆไปนะฮะอ่ะล้อแม็กสวยมากนะครับรุ่นนี้ดิสเบรกล้อหน้าแม็กเดิมลายเดิมสเปคเดิมโรงงานสวยเลยสีเทานะฮะไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Dunlop Grantec เอ ที ไฟว์ นะครับเบอร์ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด เลยครับ ยางปี ยี่สิบสาม ก็ถือว่ายังใหม่ใช้ได้นะฮะยังไม่เก่านะแล้วดอกสวยด้วยนะฮะดอกนี่เต็มๆเลยดอกยังลึกยังสวยยังคมยังนิ่มอีกสองปีได้แน่นอนซุ้มล้อสวยเดิมไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมแม็กหลังก็สวยอีกแล้วนี่สมบูรณ์เลยไม่มีถลอกอะไรนะฮะยางสวยมากครับดันลอปปียี่สิบสามเช่นกันดอกเต็มๆครับใช้กันได้อีกสองปีแน่นอนนะฮะดอกสวยมากดอกนี่ยังลึกยังเต็มแชสซีซุ้มล้อเดิมหมดนะฮะสวยๆเลยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้วแต้มสีหัวน็อตอยู่ดีนะฮะ ขอบยางประตูดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามนี่อยู่ครบทุกเม็ดเลยจ้า ซอกประตูด้านในนะฮะสวยแห้งเดิมหมดนะไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำอะไร เสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกด้านในน็อตเดิมไม่ขยับตัวอักษร อาร์ เอช คมๆเลยตัวอักษรคมน็อตเดิมไม่ขยับแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ขวานะฮะเรียบเนียนสวยงามผลิตประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี แอล เอ็ม เอฟ แล้วก็ ดับเบิลยู สองสองหกสามศูนย์สอง นะครับเสาด้านหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะครับเดิมหมดทุกจุดซอกในเดิมหมดนะฮะแก้มขวาน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับเลยครับด้านหลังกันต่อเลยนะฮะคันนี้เจ้าของเดิมมีแถมตัวหลังคา Carry Boy มาให้ด้วยอันนี้ของแถมนะฮะ เออก็เลยขายตามสภาพนะฟิล์มเฟิร์มอะไรก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่ามีริ้วมีรอยด้วยนะฮะอันนี้ก็ไม่ได้เก็บให้นะเพราะเป็นของแถมแต่อย่างน้อยข้อดีก็คือสามารถกันแดดกันฝนได้นะฮะใส่กระป๋องกระเป๋าเดินทางไม่ต้องกลัวเวลาฝนตกแล้วจะเปียกนะฮะอันนี้ก็ หมื่นกว่าบาทสองหมื่นเลยมั้งเนี่ยของใหม่ของ Carry Boy นะฮะด้านหลังก็ตามสภาพนะฮะอ่ะฝาท้ายสีสันเรียบร้อยดีนะโอเคเลยสวยนะฮะไฟท้ายซ้ายสวยกันชนก็สวยเรียบร้อยเจ้าของเดิมให้มาแล้วเรียบร้อยไฟท้ายซ้ายขวาสวยอ่ะมุดกันหน่อยช่วงล่างยังอยู่ดีล้อไหลยังมีให้นะฮะแหนบแชสซีสวยงามเดิมหมดนะไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับเปิดมาดูด้านหลังกันหน่อยสิด้านหลังมีตัว liner พื้นปูกระบะพื้นด้านหลังก็ยังใช้ได้นะฮะมีริ้วมีรอยนะผ่านการใช้งานขนของมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ภาพรวมถือว่ายังโอเคนะเรียกว่ายังใช้งานกันได้อีกยาวๆอ่ะแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดี นะฮะแต้มสีจุดต่างๆยังอยู่ครบเลยนะฮะอ่าแถบซ้ายนะฮะแถบนี้สีสันก็เรียบร้อยนะครับขอบคุณเจ้าของเดิมมากที่เก็บงานมาให้เราแล้วสีสันเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับสวยสีเนียนสวยเต็มตลอดทั้งแถบนะฮะบันดงบันไดสวยของเดิมโรงงานมือจับโครเมียมฟิล์มกันสาดจองเดิมให้มาแล้วเรียบร้อยกระจกข้างโครเมียมสวยๆนะล้อแม็กหน้าก็สวยเรียบร้อยดีไม่มีถลอกยางดันลอปปียี่สิบสาม นะฮะดอกสวยดอกเต็มดอกลึกใช้กันได้อีกสองปีแน่นอนซุ้มล้อเดิมชัดซีสวยไม่มีน้ำท่วมอาล้อหลังซ้ายก็สวย นะเรียบร้อยดี นะฮะยางดันลอปปียี่สิบสามนะฮะสวยมากดอกเต็มเต็มดอกลึกๆสวยๆนะครับแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมด้านหลังซ้ายแต้มสียังอยู่ดีขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามพัดเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูน็อตเดิมไม่ขยับเลยตัวอักษร แอล เอช คมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนฮะน็อตเดิมหมดไม่ถอดไม่ขยับอักษรคมกริบเลยเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกในเดิมหมดนะ แต่แก้มซ้ายเหมือนจะเคยถอดเก็บสีนิดหน่อยนะหัวน็อตมีรอยถอดแต่ว่าพวกนี้ซอกในพวกนี้เดิมนะฮะด้านหน้าภาษีหมดเดือนสิบเอ็ดไปตามนี้ก่อนนะยังเหลืออีกหลายเดือนนะฮะกระจกเดิมของ Ford นะฮะของ Ford นี่ด้านหน้าจะมีเลขตัวถังให้ดูใกล้ๆกระจกด้วย M N B L M F ลงท้ายด้วย W สอง สอง หก สาม ศูนย์ สอง นะฮะของพวก Ford จะมีให้ดูอ่ะดูห้องเครื่องกันครับไปตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับเกียร์ธรรมดา หก สปีดประหยัดถึง สิบสาม โลลิตรเลยได้ไมล์น้อยด้วยนะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่น โลกับรถ สิบ ปีถือว่าไมล์น้อยมากครับ โครงสร้างซอกในฝั่งขวาแห้งสนิท แก้มขวาน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับ ซับนงซับในแห้งสวย ซุ้มล้อสวยแห้งเดิมหมด นะซุ้มล้อสวยเลยรูกลมคมกริบไฟหน้าเดิมของ Ford ตัวอักษร เอ ซี คมๆเลยนะฝั่งขวาแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบคานเดิมหมดคานหน้ามีพลาสติกบังดูสติกเกอร์เอา สติกเกอร์ยังอยู่ดีไม่มีงัดแงะอะไร แบตเตอรี่ถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะฮะถ้าเกินหกเดือนเราเปลี่ยนให้เดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่งไฟคานฝั่งซ้ายก็มี เอ ซี คมๆนะฮะแล้วก็รูกลมรูคมไฟหน้าเดิมของ Ford แต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีแก้มซ้ายมีถอดเก็บสีนิดหน่อย แต่ซับในสวยซับในนี่แห้งเดิมพวกนี้ของเดิมฐานรองแบตเตอรี่พวกนี้เดิมแห้งนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นซุ้มล้อเดิมหมด ซอกในก็เดิมฝั่งซ้ายน็อตเดิม ฝาโปร่งหน้าก็เดิมนะน็อตไม่ถอดโอ้แห้งสนิทเลยนะด้านใต้แห้งเลยสติกเกอร์ครบทุกแผ่นนะ ฝาโปร่งเดิมหมดนะแนวเม็ดอาร์คสวยสลักโลโก้ฟอร์ดคมคมสติกเกอร์ครบฮะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฮะน็อตเดิมฮะไม่มีขยับอะไรนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันหน่อย อ่ะเครื่องยังแน่นยังฟิตนะรถสิบสองปีไมล์แค่แสนสองถือว่าไมล์น้อยมากนะเดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อครับรุ่นนี้ XLT ถ้าสเปคเดิมโรงงานนั้นจะเป็นเบาะผ้านะฮะก็สิบสองปีแล้วผมก็ไม่อยากซักมันเสียเวลาผมเลยจับหุ้มให้ใหม่เลยแล้วกันผมเปลี่ยนจากผ้านะฮะมาเป็นหนังเทียมสีดำด้ายเทาให้ทำออกมาแล้วสวยใสสะอาดใหม่กริบเลยเบาะเป็นเบาะปรับด้วยมือนะฮะสำหรับรุ่น XLT แผงไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะแผงนี้ของเดิมอ๋อจะมีเปลี่ยนแค่ตรงนี้จากผ้าเป็นหนังให้ที่เหลือของเดิมโรงงานหมดนะมีริ้วมีรอยบ้างแต่ไม่เป็นไรพ่นได้เดี๋ยวพ่นให้นะฮะฟิล์มยังใช้ได้นะของลามิน่ายังดูดีไปตามนี้เลยเจ้าของเดิมให้มาประตูด้านหลังฟิล์มพอได้นะฮะลามิน่าพอได้แล้วก็แผงยังสวยดูดีนะฮะเบาะหลังก็สวยนะครับเพราะว่าจับหุ้มไม้ใหม่เลยนะฮะสวยมากเนียนกริบนะด้านหลังรู้สึกจะเป็นที่เก็บ อุปกรณ์แม่รงแม่แรงนี้จะอยู่ด้านหลังนะฮะแล้วก็ตัวเบาะจะยกได้นะฮะด้านล่างนี่จะเป็นที่เก็บพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเผื่อท่านอยากจะเก็บนะฮะมาลองนั่งกันนะฮะตอนนี้ถอยเบาะคนขับสุดแล้วเสียดายนิดนึงน่าจะให้มือจับช่วยขึ้นลงมาหน่อยอันนี้ไม่มีให้ต้องปีนนิดหน่อย แต่มีบันไดให้ก็โอเค ถ้าขึ้นมาแล้วก็โอเคนะฮะไม่แคบมาก เข่ายังไม่ติดยังสามารถขยับแข้งขยับขาได้ง่ายสะดวกสบายหลังคาถือว่าสูงนะฮะสำหรับคนตัวสูงตัวใหญ่ตัวยาวยังถือว่านั่งสบายเพราะว่าเขาจะเว้าขึ้นนิดหนึ่งหน้าต่างก็บานใหญ่นั่งแล้วก็โปร่งดีไม่อึดอัดองศาการเอนก็ใช้ได้นะฮะประมาณนี้ก็ถือว่านอนได้อยู่หัวหมอนปรับระดับได้อีกนิดนึงนะประมาณนี้อะตัวเบาะสวยอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราจับหุ้มให้ใหม่เลยทั้งคันนะครับ ขึ้นลงก็ไม่ยากนะฮะสำหรับสี่ประตูแผงประตูก็ยังโอเคสวยใสฟิล์มพอได้นะฟิล์มแค่พอได้ลามิน่านะฮะ ประตูหน้าซ้ายครับสวยครับ เนียนกริบฮะตัวเบาะอ่ะสวยเอาฟิล์มพอได้นะฮะลามิน่าอ่ะเบาะสวยอยู่แล้วนะเพราะว่าเราหุ้มให้ใหม่เลยทั้งคันนะฮะ แล้วลองขับกันฮะไปอ่ะกุญแจจะเป็นแบบเสียบนะฮะถ้าเป็นรุ่น XLT นะกุญแจสำรองมีให้ครบด้านหน้าก็น่าจะมี มือจับช่วยขึ้นอันนี้ไม่มีต้องปีนนิดหน่อยนะฮะสตาร์ทขึ้นมาแล้วฮะไมล์แท้แน่นอน หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะฮะกับรถสิบสองปีต้องถือว่าไมล์น้อยมากตกปีละหมื่นโลเท่านั้นเอง เปิดแอร์กันก่อนเป็นแอร์ manual นะฮะ ปรับความแรงได้สี่ระดับปรับอุณหภูมิก็เป็น manual เหมือนกัน นะฮะทิศทางได้ สองสาม ทิศทางก็แอร์เย็นใช้ได้นะไม่มีแอร์ auto แต่เย็นใช้ได้นะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกสีเทาเข้ม ซึ่งก็ยังสวยดูดีนะแข็งแข็งถุงลมถุงลมเดี๋ยวนับสองใบนะแอร์แบ็กสองลูกนะวัสดุต่างๆสวยนะครับ ถือว่าใช้ค่อนข้างถนอม ไม่ได้มีถลอกอะไรรุนแรงยังดูดีมาก หน้าจอเท่มากเลยนะฮะเป็นจอแบบรุ่นเก่าที่แบบดีไซน์ได้ดูเท่มากในยุคนั้น เล่น ซี ดี ได้นะฮะเล่นบลูทูธก็ได้นะฮะ ต่อมือถือเล่นเพลงจากมือถือได้นะฮะ อ่าก็ถือว่าโอเคมี เอ ยู เอ็กซ์ นู่นนี่นั่น central lock มารวมอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> เป็นอะไรที่ตลกดีนะวิทยุยังใช้ได้ไหมเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะ โอเคเครื่องเสียงยังใช้ได้ตามปกตินะฮะด้านล่างเป็นที่จุดบุหรี่ฝั่งซ้ายแล้วก็ power outlet ฝั่งขวานะฮะ แล้วก็ที่วางของกระจุกกระจิกนู่นนี่นั่นนะคือสวยนะตรงกลางสภาพนี่ดูดีมากเลยปกติรถกระบะสิบสองปีนี่จะโทรมก็ไม่แปลกแต่คันนี้ถือว่าไม่โทรมนะ ถือว่าดูแลรถดีนะฮะเกียร์เป็นออโต้หก speed นะฮะ มี manual mode ให้ด้วยเพิ่มลดเกียร์ได้ง่ายๆนะฮะ ที่เท้าแขนเป็นพลาสติกแข็งๆสีเทาเลื่อนไม่ได้ด้านในด้านในโล่งๆนะฮะไม่มีอะไรละ พวงมาลัยมาแบบโล่งๆนะฮะสำหรับ XLT ตัวแรกก็จะไม่มีปุ่มเปิ่มอะไรให้ทั้งนั้น มาแบบโล่งๆเลยนะฮะมีแอร์แบ็กให้แค่นั้นนะฮะเนื้อพวงมาลัยยังสวยดูดีนะฮะ ใช้ได้ นะแต่ที่อาจจะขัดใจนิดนึงคือพวงมาลัยรุ่นนี้ปรับได้แค่ขึ้นกับลงเท่านั้นเอง นะฮะไม่สามารถเดินหน้าถอยหลังได้ ได้แค่ขึ้นกับลงถ้าจะปรับระยะการขับใช้วิธีเลื่อนเบาะเอา แบบนี้นะ กระจกไฟฟ้าสี่บานฮะออโต้หมดทั้งสี่บานเฮ้ยขอโทษออโต้บานเดียว ออโต้คนขับหนึ่งบาน นะ central lock ตลกนิดนึงไปอยู่ตรงเนี้ย <laughs> มารวมอะไรกันตรงนี้ อ่าด้านขวานะฮะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า นะฮะแล้วก็พับไฟฟ้า นะกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะฮะ นี่นะแล้วก็ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้นะฮะ แบบนี้ตื้อ นะแล้วก็ไฟด้านหน้าคู่หนึ่ง แล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งดวงนะฮะ ที่บังแดดนะฮะมีเลอะเบาๆถูแล้วขัดแล้วไม่ออกได้แค่นี้ขายตามสภาพนะฮะ ไม่รู้แกไปเจิมอะไรมานะด้านขวาด้านในเหลืองเบาๆนี่ถูสุดชีวิตแล้วนะฮะได้แค่นี้ขายตามสภาพเหมือนกันฝั่งนี้เหลืองเบาๆนะอันนี้ก็ขายตามสภาพฝาปิดไม่มีนะหักทุกคันอันนี้ขายตามสภาพเช่นกัน เพดานสวยนะจ๊ะ เป็นสักหลาดสีเทาก็ยังดูดีใช้ได้นะฮะเกะซ้ายเปิดมา ก็ยังมีแฟ้มให้นะฮะกับรถบ้านสองมือ แต่ที่ไม่อยู่แล้วคือคู่มือไม่อยู่แล้ว คู่มือใช้งานไม่อยู่แล้วนะฮะสิบสองปีเขาไม่รู้เก็บไว้ไหนแต่ยังมีอันนี้ให้ ก็ <laughs> โอเคนะสมุดเข้าศูนย์เช็คระยะยังมีให้นะฮะออกรถพฤศจิกายน ปีสองพันสิบสามนะฮะ นี่ปลายปีเลย ก็ สิบสองปีนะสิบสองปี ปีหนึ่งสามนะฮะ เป็นชื่อสุภาพสตรีนะฮะสำหรับคนแรก คนที่สองรู้สึกสุภาพบุรุษ เป็นรุ่น High Rider สองจุดสอง ลิตร สี่คูณสอง ก็คือขับ สอง ล้อ รุ่น XLT Auto เครื่องยนต์ พี สี่ เอ ที หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดหก เลขแชสซี เอ็ม เอ็น บี แอล เอ็ม เอฟ แล้วก็ลงท้าย ดับเบิลยู สองสองหกสามศูนย์สอง นะครับ Maintenance ก็ใช้ได้นะครับ เข้าศูนย์ เดี๋ยวนี้อาจจะออนไลน์เข้าคอมนะ ใน book ก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับ สำเนารถนะฮะ รถบ้านสองมือนะครับ ปีผลิตฮะ สองพันสิบสาม แท้เลย ป้ายกรุงเทพนะครับ จดทะเบียนเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันสิบสาม สีเทาเดิมโรงงาน เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี แอล เอ็ม เอฟ ดับเบิลยู สองสองหกสามศูนย์สอง เครื่องยนต์ พี สี่ เอ ที หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดหก ดีเซล สี่ สูบ สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ลองขับกันเลยครับ ไป รุ่นนี้ยังไม่มีกล้องหลังให้นะฮะ ไม่มีกล้องหลังให้ก็เดี๋ยวเราจะแถมท่านเป็นกล้องแบบ ที่มันบันทึกด้านหน้า แล้วก็มีเหมือนเป็นกล้องถอยหลังให้ในตัวอยู่ในอันเดียวกันแล้วกันนะ แบบติดกระจกนะฮะ เดี๋ยวแถมให้ พวงมาลัยถือว่าโอเคนะฮะ ไม่หนัก ขับง่าย แน่นๆกระชับจับแล้วมั่นใจ firm ดี นะฮะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าก็ถือว่าใช้ได้ ออกตัวไปก็พุ่งดีนะ ยังพุ่งดี เบรกก็ยังโอเค ยังแน่น ช่วงล่างยังแน่น ยังนุ่มนะฮะ วงเลี้ยวกันหน่อยเซ มา วงเลี้ยวจะบานๆนิดนึงนะฮะ ตามไซส์รถ เพราะว่าเป็นรถใหญ่ แต่ก็ยังพอที่จะกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ โดยไม่ต้องโยกนะฮะ กระดึบกระดึบกันไป นะฮะ วงเลี้ยวเขาจะบานๆนิดนึง นะ อาจจะเหวี่ยงไม่ได้นะ แต่ก็พอกระดึบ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 ไปก็ยังพอกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ นะฮะ นะ ต้องหักสุดเลยนะ <laughs> แล้วค่อยๆไป นะฮะ อ่ะ เพื่อความชัวร์โยกดีกว่า สงสัยยังไม่พ้นนะฮะ ความคล่องตัวอาจจะเป็นรองนะฮะ เพราะว่ารถใหญ่หน้ายางใหญ่ล้อใหญ่เนาะ แต่ถ้าวิ่งทางไกลนี่โอเคสบายมาก ขับสนุกขับสบาย งานบรรทุกก็ใช้ได้นะ เรียกว่าเป็นรถกระบะที่ใช้งานได้หลากหลายนะ ใช้ทั่วไปใช้ขนของใช้งานบรรทุกหรือใช้ท่องเที่ยว ผมว่าน่าสนใจนะสำหรับคนงบ สองแสน กว่าบาท เดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่าวันนี้เหลือเท่าไหร่ ไป อ่าสำหรับใครที่งบน้อยนะฮะ บอกเลยน่าสนใจมากๆนะครับ กับกระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้จากค่าย ฟอร์ด กับคันนี้เลย ปี สองพันสิบสาม Ford Ranger Diesel สองจุดสอง XLT High Rider สี่ ประตูออโต้ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร วันนี้ฮะ จากราคาป้ายแดง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ วันนี้ Walk in หน้าร้านนะ เราตั้งขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ยังได้ ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ ผ่อนเริ่มต้นสบายๆ เจ็ดสิบสอง งวดตกเพียงงวดละ หกพัน วันละ ส สองร้อยนะบอกเลยคุ้มมากนะสำหรับคนงบน้อยนะได้ไมล์น้อยได้เกียร์ออโต้สี่ประตูใช้งานได้หลากหลายนะฮะแต่คันนี้ก็ต้องบอกว่าอายุรถสิบสองปีแล้วเพราะฉะนั้น warranty เต็มระบบอาจจะไม่ได้มีให้นะแต่ว่าเดี๋ยว สิบเก้า ศรีปกรณ์เรารับประกันให้เอง สาม ส่วนเรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ฟอร์ดให้ท่านด้วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยอ่ารถสวยไมล์น้อยมากนะฮะแสนสองหมื่นโลไมล์แท้ๆเลยฮะแล้วเป็นเกียร์ออโต้ที่ขับง่ายทั้งชายหญิงแล้วสมรรถนะสุดยอดแน่นอน add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม